สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำลูกชุบมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนบอกอย่างละเอียดเลยนะคะ และพิเศษมากๆ วันนี้เป็นการทำลูกชุบรูปหัวใจสำหรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้เลยค่ะ วิธีการทำทำตามได้ไม่ยาก จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบของเราในวันนี้นะคะ ถั่วซีกแช่น้ำ สามถึงสี่ ชั่วโมง กะทิ น้ำตาล สีผสมอาหาร เกลือ ผงวุ้น เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างถั่วซีกกันก่อนค่ะ ถั่วซีกนี้เราแช่น้ำ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก่อนแช่ก็ให้ล้างทำความสะอาดจนกว่าน้ำจะใสเลย พอแช่ครบ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้ว เราก็จะนำมาล้างอีกครั้ง ล้างจนกว่าน้ำจะใสเช่นกันนะคะ พอเราล้างจนน้ำใสเรียบร้อยแล้ว จะใส่หวดนึ่งหรือใครจะนำไปต้มก็ได้นะคะ ในวันนี้เราจะนึ่ง นึ่งจนกว่าจะสุกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ถั่วสุกนิ่มได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ลองบี้ดูแบบนี้ ถ้าได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ถัดมาเราจะนำมาบดค่ะ ใส่ถั่ว ใส่น้ำตาล ตามด้วยกะทิค่ะ ใส่โถแบบนี้จะปั่นง่ายกว่าใส่โถสูงนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีโถปั่นสามารถนำไปตำได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำไปกวนกันค่ะ เราจะกวนในกระทะเทฟลอนนะคะ ในขั้นตอนการกวนเราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวดีไม่ติดกระทะค่ะ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ขั้นตอนการกวนเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ และตอนนี้เราก็กวนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตัวถั่วเขาก็ไม่ติดกระทะไม่ติดไม้พายแล้วนะคะ ได้เนื้อเนียนประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หรือเราจะลองใช้มือแตะดูก็ได้นะคะ ถ้าตัวถั่วไม่ติดมือขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้รอให้เขาอุ่นๆนะคะ และพอเขาอุ่นๆแล้วเราก็จะนำมานวดให้เนียนค่ะ และพอเราได้เนื้อเขาเนียนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันค่ะ เราจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ปั้นให้ได้เป็นลูกๆนะคะ ลูกละสิบกรัมค่ะ ลูกไหนที่เราปั้นไว้แล้วนะคะ ให้เราวางพักไว้แล้วปิดฝาด้วยนะคะ เพื่อที่ลมจะได้ไม่เข้าและตัวถั่วจะได้เนื้อไม่แห้งค่ะ และพอเราปั้นเป็นลูก ลูกละสิบกรัมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำมาใส่พิมพ์ซิลิโคนกันค่ะ ในวันนี้เราจะใส่พิมพ์ซิลิโคนรูปหัวใจนะคะ จริงๆสามารถทำได้ทุกรูปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้สำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์เราก็เลยจะทำเป็นรูปหัวใจกันค่ะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะคว่ำหน้าซิลิโคนลง กดๆสักเล็กน้อยนะคะ แล้วนำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ และพอเรานำออกจากพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งสักเล็กน้อย จัดทรงให้เขาสวยงามเป็นรูปหัวใจนะคะ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จัดทรงให้สวยงาม ทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ และพอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเก็บใส่กล่องปิดฝาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อถั่วเขาแห้งนะคะ แล้วทำต่อไปให้ครบตามจำนวนเลยค่ะ และพอเราใส่พิมพ์ปั้นเป็นรูปหัวใจเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ยาว เจ็ด นิ้ว เสียบเข้าไปค่ะ เราจะใช้ด้านทู่นะคะ เสียบลงไป แล้วก็นำด้านแหลมปักลงบนโฟมเลยค่ะ เราจะปักให้ห่างกันหน่อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาแช่วุ้นกันค่ะ วุ้นเราจะแช่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ และในระหว่างที่เรารอแช่วุ้น เดี๋ยวเราจะมาผสมสีกันค่ะ สำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ เราจะใช้สีแดงและสีชมพูนะคะ ใช้สีผสมอาหารสีแดงสีชมพู ผสมกับน้ำ ความเข้มข้นของสีสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเช็คบนกระดาษทิชชู่นะคะ ว่าเราจะได้สีประมาณไหน นี่ค่ะ สีแดงกับสีชมพู เราอยากได้สีประมาณนี้ และในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะมาต้มวุ้นกันค่ะ เราใช้ไฟอ่อนในการต้มนะคะ เวลาที่เราต้มวุ้น เราจะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนไม่หยุดมือเลย เพื่อกันไม่ให้ก้นไหม้ค่ะ คนไปเรื่อยๆไม่หยุดมือเลยนะคะ และหลังจากเราตั้งวุ้นมาสักพักแล้ว เราก็จะเช็คดูนะคะว่าวุ้นเขาได้ที่หรือยัง วุ้นเขาจะต้องไม่เป็นเม็ดทรายนะคะ ถ้ายังเป็นเม็ดทรายแบบนี้อยู่ก็ยังแปลว่าใช้ไม่ได้ค่ะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ วุ้นนี่คือหลังจากที่เราแช่มา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราแช่ ยี่สิบ นาทีเพื่อให้ตัววุ้นเขาอิ่มน้ำค่ะ และตอนนี้ตัววุ้นก็ละลายหมดแล้ว ไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนต่อจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะคนไม่หยุดมือเลยนะคะ พอได้แบบนี้เดือดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะพักไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ และในระหว่างที่เรารอวุ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำถั่วมาจุ่มสีชมพูกับสีแดงที่เราได้เตรียมไว้ แล้วปักไว้ที่โฟมได้เลยค่ะ สีเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากทำมากกว่าสีแดงกับสีชมพูก็สามารถทำได้เช่นกัน ความเข้มของสีตามใจชอบได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็แช่วุ้นมาครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้ให้เราตักช้อนฟองออกด้วยนะคะ แล้วก็นำถั่วของเรามาจุ่มวุ้นได้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ปักไว้ที่โฟมเลยนะคะ ก่อนนำมาจุ่มต้องรอให้สีแห้งให้สนิทก่อนนะคะ เพราะถ้าสีไม่แห้งตัวสีเขาจะตกลงไปในวุ้นค่ะ และในระหว่างที่เราทำ ถ้าวุ้นเย็นแข็งเป็นก้อน เราสามารถนำไปตั้งไฟให้เดือดให้วุ้นละลายได้อีกนะคะ ในวันนี้เราจะจุ่มวุ้นทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ พอจุ่มเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้เย็นเลยค่ะ และตอนนี้ตัววุ้นของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุลงกล่องกันค่ะ ในวันนี้เราใช้กล่องรูปหัวใจแบบนี้นะคะ วางเรียงให้สวยงามเลยค่ะ สำหรับชิ้นไหนนะคะ ที่ตัวลูกชุบเขาออกจากไม้ยาก เราสามารถใช้มีดนะคะ ตัดตรงโคนนิดนึง แล้วก็ให้เขาออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับลูกชุบรูปหัวใจต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์จากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ